ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาถ่าย อ่า อัปเดตอาการนะครับผมพี่ใบทองนะครับ ก็ตั้งแต่คุณหมอนะครับ มาดูอาการนะครับ แล้วก็ฉีดยาไป สองเข็มนะครับ ฉีดยาไอ แก้ปวดแล้วก็แก้แก้อักเสบนะครับผม อ่า ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นก็ อ่าเขาก็ ยืน นะครับ ยืนอ่าลงน้ำหนักขาได้นะครับ วันนี้นะครับผม อ่าผมก็มาดูแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะ ไป รีบไปฉีดวัคซีนนะครับผม วันนี้ ไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็รีบกลับมานะครับผม รีบกลับมานะครับ ก็มาดูก่อนนะครับผมมาดู นะครับ มาดูอาการตอนเช้าก่อนนะครับผมยามเช้า นะครับ แล้วก็ อัปเดตอาการให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ขอขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับที่เป็นห่วงนะครับ อ่า ผมก็รู้สึก สบายใจนะครับผมสบายใจ นะครับ คุณหมอได้ ว่า น้องช้างนะครับ มาดูอาการนะครับ ได้สบายใจคุณหมอได้มาดูอาการ พี่ใบทอง ไม่ ไม่เป็นอันตร อันตรายอะไรมากนะครับผมก็คือ อาจจะเป็น เป็นหนองขาบวมนะครับผม อ่า ก็ เดี๋ยวก็หายนะครับผมคุณหมอว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นนะครับ สบายใจขึ้นนะครับผม อ่าหมด ตอนแรกก็ คิดหนักนะครับ คิดหนักนะครับ กลัวเขาจะ อ่า เป็นอะไรมากกว่านี้นะครับผม แต่คุณหมอมาก็ มาเห็นมาดูอาการแล้วก็คุณหมอว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวก็หายนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับผมแต่ต้องใช้เวลา ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นห่วงนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับ ผมก็ คุณหมอว่า ไม่เป็นอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวก็หายแต่ก็ต้องใช้เวลานะครับผม วันนี้เขาก็ยืน ได้ หน่อยแล้วนะครับผมยืนได้ดีกว่าเดิมนะครับผม ดีกว่าเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานนี้ ยืนไม่ได้เลยนะครับก็รู้สึก ไม่สบายใจนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับโทร ติดต่อประสาน หาหมอมาหลายที่เลยนะครับผม อ่า ก็ไม่มีใครว่างนะครับผม ที่ที่ผมรู้จักนะครับผมมี หมอไม่สะดวกนะครับเพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ ค่อนข้างจะ หมอจะลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะอยู่เป็นปางช้างที่ห่างไกล เป็นปางเดียวนะครับผมเป็นปางเดียว อยู่โดดเดี่ยวเลยนะครับอยู่ใน เขตนี้นะครับเขต ศรีราชานะครับผม ก็หายแล้วครับแต่ว่าก็ยังบวมอยู่แล้วอยู่นะครับผม ยังบวมอยู่ นี่ ก็โชคดีนะครับผมที่มาเมื่อคืนฝนไม่ตกด้วยนะครับผม โชคดีนะครับผมเมื่อคืนฝนไม่ตก ถ้าว่าฝนตกแฉะอีก เผลอๆพี่ใบทองไม่ได้นอนอีกนะครับผมก็จะ ไออากาศจะเย็นนะครับอากาศจะเย็นเขาก็จะขาเขาก็จะ แข็งอีกนะครับ จะบวมขึ้นอีกนะครับผม อากาศเย็น อ่าก็โชคดีนะครับผมอ่าฝนไม่ตกนะครับ ก็กินอาหารได้ตามอ่าปกตินะครับผม อ่ากินอาหารได้ตามปกติ แต่ผมก็ต้อง อ่า หมอให้ยามาไว้ให้ทานะครับผมให้ยามาไว้ให้ทา แล้วก็ให้ฉีดนะครับผม อ่ารักอ่า ให้ดูแลนะครับผม แล้วก็หมั่นทำความสะอาดนะครับที่ที่พักแล้วก็ เรื่องกินการอยู่นะครับ เพื่อสุขภาพของเขานะครับเพื่อให้เขาได้ กลัวติดเชื้อนะครับผมกลัวจะมีเชื้อโรคนะครับเชื้อโรค นะครับ กลัวจะมีเชื้อโรคเข้ามานะครับ หมอว่าก็ เดี๋ยวก็หายนะครับผมเดี๋ยวก็หายนะครับคุณหมอว่านะครับ คุณหมอว่าอย่างนี้ก็สบายใจขึ้นนะครับผมก็ รู้สึกโล่ง นะครับ โล่งใจนะครับโล่งอกโล่งใจนะครับ เพราะว่าพี่ใบทองนี่ก็ เป็นช้างที่ คู่เคียงบ่าเคียงไหลผมมานะครับตั้งแต่เริ่มเลยนะครับผม พาไอ พากันมาออกมาจากก้าวออก ก้าวออกมาจากบ้านนะครับผมจากบ้านเกิดนะครับมา รับจ้างนะครับมารับจ้าง ก็พี่ใบทองนี่แหละครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ เป็นพี่ใบทองนะครับผม ที่ เคียงข้างมาร่วมทุกข์ร่วมสุข ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ในระยะเวลา ประมาณ ห้าหก ปีนะครับ ห้าหก ปี นะครับผมที่ที่ ออกมาจากบ้านนะครับผม ออกมาแล้วก็มาหา รับจ้างนะครับมาหารับจ้างอยู่ตามปางนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ออกมาจากบ้านเลยก็ไปอยู่ราชบุรีนะครับอยู่ดำเนินสะดวกนะครับไปอยู่ตลาดน้ำ ดำเนินสะดวกนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ อยู่ดำเนินสะดวกหนึ่งปีนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ พัทยานะครับ บ้านอำเภอ ก็ไปอยู่นั่นประมาณหนึ่งปีนะครับแล้วก็มาอยู่ สวนเสือ ประมาณหนึ่งปี นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่สวนสัตว์ไอไม่ใช่สวนเสือนะครับไอเป็นปางช้างอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ปิดกิจการแล้วนะครับตั้งแต่ปิดกิจการนานแล้วนะครับผมตั้งแต่พวกผมอยู่นะครับ แล้วก็ มาอยู่นี่นะครับสุดท้ายเลยนะครับผมมาอยู่นี่นะครับ มาอยู่นี่ก็ได้ ห้าปีนะครับผม มาอยู่นี่ห้าปีนะครับ สี่สี่ห้าปีแล้วครับประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่เขาเล็กๆนะครับผม พี่ใบทองตอนนี้ก็ สูงขึ้นนะครับโตเป็นหนุ่มเริ่ม โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผม เป็น สู้มาด้วยกันนะครับผ่านทุกข์ผ่านหนาวผ่าน อะไรมาหลายอย่างด้วยกันนะครับผมแล้วก็พี่ใบทองเป็นช้างที่ ถึงร่างกายจะไม่ค่อย ไอ ร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แต่ว่าเวลางานนะครับงานไม่เคย ทำให้ผิดหวังนะครับเวลา ทำงานนะครับเวลา ทัวร์แขกนักท่องเที่ยวนะครับไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับไม่เคยอู้งานนะครับถ้าพูดไปไม่เคยเกเร เรื่องงานนะครับพี่ใบทอง ถ้าว่ารู้หน้าที่มากนะครับถ้าเรื่องงานก็คืองานเลยนะครับเป๊ะมากเลยนะครับพี่ใบทองตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับไม่เคยทำให้งานเสียนะครับ ไม่เคยแบบถ้าว่าเปรียบเทียบกับเหมือนม้าพยศอะไรอย่างนี้นะครับไม่เคยนะครับผม ก็จะ งานนี้ก็จะ บริการนักท่องเที่ยว ดีมากเลยนะครับผมไม่มีการแบบ อ่า พยศอะไรเลยเลยนะครับผม พี่ใบทองก็คือ ถึงร่างกายเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแต่ว่าเป็นช้างที่เอางานนะครับผมเอางานงานงานคืองานมากเลยนะครับช้างเชือกนี้ อ่าที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ อ่าผม อ่ารู้จักนะครับอ่า คนรู้จักผมก็เป็นเขาแหละครับผม พี่ใบทอง แล้วก็ น้องออมทอง นะครับ น้องออมทองมาก็ เพราะไอ้พี่ใบทองนะครับผมอ่าพี่ใบทองเป็นคน อ่าเป็น หามานะครับผม พี่ใบทอง ถ้าว่าไม่มีพี่ใบทองน้องออมทองก็ไม่มีนะครับผม อ่านี่น้องอ้วน เออ อ้วนนี่กินอย่างเดียวเลยนะครับผม ที่นอนที่พักแฉะหมดเป็นหลุมเป็นบ่อหมดเขา ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับอ่าฝาก ชมคลิปต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวไป อาบน้ำเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะครับผมต้องรีบไปนะครับผมว่ารีบกลับมาดูแลพี่ใบทองมาทายานะครับผมมาทายา ให้นะครับผมทำ มาทำความสะอาด แผลนะครับที่พักด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม